สอบถามว่าทำไมของแฟนมันไม่แข็งนะคะ เวลาทำกิจกรรมเขาไม่เสร็จ อยากทราบสาเหตุค่ะ เพราะนานๆเจอกันที แต่เขาก็ทำให้เราก่อน เขาบอกว่าไม่เป็นไร เราก็กังวลอยากให้เขาเสร็จเหมือนกัน ต้องใช้ยาช่วยด้วยไหมคะ มันจะมีวิธีไหนที่จะทำให้แข็งตัวได้บ้าง
ฝ่ายชายนี่นะคะ เวลาไม่แข็งตัวหรือว่าไม่ถึงจุดสุดยอด
อืมค่ะ
จะเป็นเรื่องของจิตใจฝ่ายหญิงมากเลยน้องตัง
ค่ะ
กลายเป็นฝ่ายหญิงรู้สึกว่าโอ้ตัวเองเนี่ยไม่มีทีเด็ด
อืม
ไม่มีความสามารถ
ค่ะ
ตรงข้ามกับฝ่ายชายนะ ฝ่ายชายเนี่ย ฝ่ายหญิงไม่ถึงจุดสุดยอด ฝ่ายชายไม่รู้
ค่ะ อืม
ที่จากฝ่ายชายหลัง ฝ่ายหญิงจะรู้ว่าอ๋อไม่ถึงจุดสุดยอด ฝ่ายหญิงจะทุกข์ใจมากเลย ฝ่ายหญิง เนื่องจากผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดอ่อนสมองไวเซนซิทีฟ
อื มๆ ค่ะ
นะคะ คิดไปเรื่อยเลยนะคะ ก็ดังนั้นฝ่ายชายอวัยวะเพศไม่แข็งตัวนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับวัยด้วยน้องตังนะคะ
อา ค่ะ
ก็คืออายุมากนี่อาจจะทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งตัว
อืม
รวมถึงความเครียดต่างๆ เครียดทางกาย สุขภาพกาย สุขภาพใจ โอ้ปัจจุบันนี้เจอเยอะมากน้องตัง ถามว่ามียาช่วยไหม ก็คือส่วนใหญ่ก็อย่างที่ชัญวลีพูดแต่ต้นละ ต้องหาสาเหตุค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าหาสาเหตุไม่ได้ แก้ไขปัญหาไม่ได้ ก็จะมียาที่ช่วยนะคะ ให้อวัยวะเพศแข็งตัวนะคะ ก็เป็นพวกที่นะคะ ที่เรารู้จักในนามไวกล้าทั้งไหนนะคะ
อืม
ก็เป็นพวกที่ไปต้านเอนไซม์ที่ทำให้อวัยวะเพศอ่อนตัวนะคะ ก็จะทำให้แข็งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อะ
รักคืออะไร